สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะกลับมาทำสกุชชี่ดูบ้างนะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่เค้กนะคะ เราทำรูปน้องมอลลี่นะคะ ขอใจกันคนละหนึ่งดวงแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าวิธีทำมีอะไรบ้าง
ฟองน้ำที่เราใช้วันนี้เป็นฟองน้ำล้างรถธรรมดาเลยนะทุกคน แพ็คหนึ่งได้ 3 ก้อนเลย ใส่กาว TOA เท่านั้นนะคะ ห้ามเป็นกาวน้ำใสนะคะ ผสมสีขาวลงไปนิดหน่อยนะ แล้วก็ทาลงไปในฟองน้ำเนาะ อย่าลืมนะต้องทาครึ่งหนึ่งของฟองน้ำด้วย ไม่งั้นจะวางไม่ได้เห็นไหม ต้องวางไว้ไม่งั้นมันจะติดไปกับพื้นที่เราวางนะ ทาประมาณสัก 2-3 รอบก็โอเคแล้ว เพราะว่าฟองน้ำไม่ต้องตัดอะไรมาก ค่อนข้างที่จะเรียบเนาะ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ลงสี ลงสีเนี่ยคือเราลงทั้ง2ด้านเลยนะคะ ก็ต้องรอแห้งเหมือนเดิมเนาะ แล้วเราก็มาวาดหน้าน้องลงไปทุกคน หน้าน้องค่อนข้างที่จะแบบว่ากลัวกังวลมากว่าจะออกมาไม่น่ารักหรือว่าอะไรตาม แบบจับลิขสิทธิ์ไม่ได้พี่ฟ้า <laughs> ไม่เหมือนเกินอะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆวาดน้องอ่ะมงลงนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเราวาดผิดเราก็แค่ลงสีทับไปอีกทีนึง แล้วก็ทำใหม่เนาะ ต้องใจเย็นๆนะคะ สีผมน้องมี2สีนะคะ Papapha ก็ทำแบบตามความรู้สึกนะ เรามีสีอะไรเราก็ใส่เข้าไปเนาะ วาดตาลงไป แล้วเวลาเรากรีดคมตาเนี่ย เราก็ใช้ปากกาหมึกเจลได้เลยนะ ง่ายดี ทำฝอยนิดนึง เสร็จแล้วทุกคนง่ายๆเลย
เป็นยังไงคะ วิธีทำสุดแสนจะง่ายใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นฟองน้ำแบบนี้มันง่ายมากๆเลยเนาะทุกคน ถ้ายังไงเรามาลองบีบกันเลยนะคะ บีบ ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะสโลว์เพราะว่า Papapha ลงสีเยอะ แล้วก็ฟองน้ำมันไม่ต้องตัดไงทุกคน มีเสียงด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบปิดรูได้มิด แล้วก็ชอบมากเลยอ่ะ คือบีบฟินแล้วน้องก็น่ารักด้วยอ่ะทุกคน ตอนแรกจะทำลายนะ ตรงนี้ก็ไม่ทำดีกว่า สีอย่างนี้แหละเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว บีบแบบนี้ ข้างหลัง Papapha ก็ทำนะ ทำอีกหน้าหนึ่ง <laughs> ยังไม่แห้งดี ดูมันเละๆ ก็เลยแบบว่าเอาหน้าที่มันน่ารักแล้วกันเนาะ นี่ ทำผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็น DIY เนาะ บุดๆเบี้ยวๆบ้างค่ะ ให้อภัยกันนะคะ ถ้าอยากดูตัวน้องอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกบ้างนะ ตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรต่อดีนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ